สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้กลับมาพ้ออีกคลิปหนึ่งครับ คลิปนี้มาเยี่ยมเยียนโคกหนองนาครับ มื้อนี้ผมได้มารับหน้าที่ในการติดตั้งปั๊มน้ำครับ บ่อบาดาล ผมก็เปลี่ยนมาเป็นใส่ปั๊มซัมเมอร์ตัวนี้งบหน่อยครับ ก็เลยจัดงบหน่อยให้เพิ่น ใส่แผงหนึ่ง 24 โวลต์ 280 วัตต์ครับ สูบน้ำบาดาลขึ้นมาใส่ งบหน่อยก็ต้องใส่จั่งซี้แหล้วครับ เป็นปั๊มใส่แปลงถ่านครับ ราคาบ่จักบาท ใส่ไปก่อน เราก็สามารถเก็บหอมรอมริบผลผลิต เอาไปซื้อชุดใหญ่มาครับ เห็นช้างขี้อย่าไปขี้ตามช้างครับ เฮามีหน่อยก็ใส่หน่อย ตอนนี้เฮาเก็บหอมรอมริบ จั่งค่อยซื้อชุดใหญ่เพิ่นว่า เพิ่นว่าเดี๋ยวชุดใหญ่ตามมาเพิ่นว่า เอาชุดนี้เอาชุดน้อยก่อน <coughs> ขอให้มีน้ำเพิ่นว่า ปั๊มตัวนี้ก็สเปคอยู่ที่ จักสเปคหลอกสเปคจริงครับ น่าจะเป็นจริงอยู่ดอก 40 เมตร 250 วัตต์ รอติดตามผลงานครับ ครับ ติดตั้งเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ น้ำออกครับ ออกมาตรฐานครับ ช่างมาตรฐาน
ตัวนี้ปั๊ม 250 วัตต์ครับ
ช่างมาตรฐานครับ ออกเรียบร้อย น้ำออกเรียบร้อย
มาติดตั้งโคกหนองนาให้พ่อหยังนอ
พ่อแบงค์ครับ พ่อแบงค์
พ่อแบงค์เนาะชื่อหยังนอ
ครับ
ชื่อ
สมพร พัตวงศ์ครับ
อ๋อ
โคกหนองนาโมเดล
บ้านตำบลหนองม้าเนาะ
ตำบลหนองม้าครับ ตำบลหนองม้าครับ ออกครับ เลือกหาช่าง ไว้ใจช่างมาตรฐาน ช่างมาตรฐาน
นี่ขนาดว่าฟ้าครึ้มนะครับนี่ เห็นบ่
ออกดีครับ น้ำออกดีมากเลยครับ
ถือว่าผ่านครับ
ครับ
ปั๊มน้ำ
ครับ ผ่านครับ ผ่าน ผ่าน เลือกใช้บริการครับ ครับ ออกเลยครับ น้ำครับ นะ บ่มีแดดปานใดครับ น้ำออกดีครับ
ตัวนี้ใส่แผง 280 วัตต์ หนึ่งแผงครับ 24 โวลต์ กับปั๊มน้ำ แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วใส่
ครับผม
ตัวนี้งบนิดหน่อยครับ งบบ่หลาย คันงบหลายจัดชุดใหญ่ให้
ครับผม
ตัวนี้งบหลักพันครับ
ครับผม หลักพัน
คันงบหลักหมื่นนี่ ได้น้ำหลายกว่านี้ครับ
ครับผม
สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย